พี่ทรายคะพี่ทรายคะขอสัมภาษณ์นิดนึงอะ
ครับ แบงค์แบงค์เขาถามว่าแบงค์เป็ดอะ เขาอยากได้เหมือนกันค่ะ ไม่รู้ไม่รู้ อ๋อไม่เป็นของคณะราษฎรนะคะเราเราเราไม่ได้เป็นคนแจกเนาะ
แต่ว่าที่ไหนที่ไหนเลือกตรงไหนยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาก็โดนแกงเหมือนกับพวกเรานี่แหละค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ยังไงเห็นพี่ทรายมาเองเลย วันนี้เตรียมอะไรมาให้บ้าง
จริงๆจริงๆมาเองตลอดแหละค่ะแต่ว่าเออเราเราจะไม่ได้อยู่ ทั้งแบบหมายถึงว่ายาวตลอดเพราะว่าพออยู่พออยู่ข้างในคนมาชุมนุมเยอะๆสัญญาณโทรศัพท์มันจะไม่ค่อยดีแล้วเราเราสั่งงานไม่ได้เราทวิตข่าวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูว่าโอเคของเราลงครบหมดแล้วเดี๋ยวก็กลับไปดู หน้างานที่บ้านอีกที
โอเคแล้วเห็นเมื่อคืนมีการเปลี่ยนสถานที่กระทันหันเหมือนแบบโดนแกล้งกันในหมู่คณะอย่างเงี้ยค่ะพี่ทรายเตรียมตัว กลับลำยังไงทัน
ไม่เก่าเรายังไงไม่เก่าเรายังไงเพราะว่าเพราะรู้ <laughs> แต่ว่าแบบเรื่องนั่งแบบนั่งไม่กล้าสบตาใครบอกใครก็ไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ก็ก็ใจก็คิดว่ามันมัน ก็แกล้งบ้างค่ะเป็นแบบกลวิธีของแบบว่าน้องๆในยุคนี้
ตาของคณะแม่ยกนี่ก็คือ
ไม่มีปัญหาอะไร
กลับลำได้ทันตลอด
เพราะชิลค่ะชิล
แล้วพี่ทรายเห็นมีบอกว่าเอ่อเฮียบุ้งโพสต์ว่าซื้อรถห้องน้ำอันนี้อะไรยังไง
อ๋อคือพอดีพี่ที่เขาทำเอ่อทำทำที่ให้ให้เช่ารถห้องน้ำของของที่เราเช่าประจำอะค่ะก็คือโดนโดนตำรวจแบบกดดันเยอะหลายอย่างไปหาบ้างโทรหาบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนแบบ ต้องซื้อใช่ไหมคือหมายถึงแบบจะต้องให้ซื้อกันเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ไม่ยังยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้จัดซื้อจัดจ้างอะไรกันเกิดขึ้นค่ะเพียงแต่ว่าเห็นใจพี่เขามากๆเพราะว่าคือมันก็อาชีพเขาอะเนาะเราก็เหมือนแค่อุดหนุนคนทำมาหากินแค่นั้นเองให้ทำในสิ่งที่เขาก็ทำอยู่แล้วเป็นอาชีพของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบสมมุติว่าอย่างแบบตำรวจไปกดดันว่าเอ้ยเห็นใจผมหน่อยแบบว่าอย่าเอามาอะไรเงี้ยแล้วอ่ะแล้วใครแล้วพี่เขาจะกินอะไรอะเออ
แล้วถ้าแบบซื้ออย่างเงี้ยค่ะ ซื้อเองเลยมันราคาอะไรยังไง
ไม่ไม่รู้เลยค่ะอันนี้ต้องถามพี่บุ้งอะเออ
มองยังไงกับการวางกำลังของเจ้าหน้าที่บ้างคะในวันนี้ทั้งที่แบบมีตู้คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดปิดการจราจรหลายเส้นทาง
แต่ว่าก็คงจะทุกคนก็คงจะคิดเหมือนทรายแหละเนาะว่าแบบโอ้ เล่นใหญ่จัง
แล้วในส่วนของแกนนำล่ะคะที่มีข่าววันนี้แบบสิบสองแกนนำมีแผนเรื่องมหนึ่งหนึ่งสอง
ใจว่าจริงๆแล้วน้องๆอ่ะก็เอ่อ ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอาจจะต้องเจออะค่ะเออแล้วก็ในเมื่อเราเรา คืออะไรอย่างเงี้ยมันคงเปลี่ยนใจเขาไม่ได้อยู่แล้วล่ะดังนั้นในเมื่อเราแบบว่า มา มามาใช้วิธีแบบนี้น้องเขาก็ยังไม่ได้หยุดอยู่ดีอ่ะเออคือเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันว่ามันก็ดูแบบประหลาดมากเหมือนกันนะ
ในกิจกรรมวันนี้พี่ทรายอยากจะฝากอะไรถึงคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้บ้างคะการดูแลตัวเองในเรื่องแบบการสลายการชุมนุมหรือว่า
อ๋อจริงๆแล้วก็เป็นที่สังเกตได้ทุกครั้งอยู่แล้วนะคะว่าทุกๆการชุมนุมที่ไม่ได้แบบได้ได้มีต้องมีการตั้งรับหรืออะไรเนี่ยปกติเราก็จะออกมาเรียบร้อยสงบสุภาพอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาน่ารักน่ารักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลามีเกิดความรุนแรงมันไม่เคยเกิดจากฝั่งผู้ชุมนุมอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็เรามาระวังตัวแล้วก็ระวังคนเอ่อแปลกปลอม <laughs> ช่วยๆกันดูค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาแจกบ้างอะคะ
อ๋อเป็ดค่ะ เป็ด
เป็ดมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
เป็ด แล้วก็มียูนิคอร์นค่ะยูนิคอร์น ยูนิคอร์นของลุง แล้วก็แล้วก็พวกข้าวของทีม
อ๋อ
staff ทีมอะไรเราดูให้หมดอยู่แล้ว ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นทางด้านของพี่ทรายนะคะก็
ไก่โอ๊กของ คุณถือวิสาสะมาถือไก่โอ๊กของผมได้ยังไง
วันนี้นอกจากมีเป็ดเหลืองแล้วนะครับก็จะมีไก่โอ๊กนะครับและเห็นได้ข่าวว่ามียูนิคอร์นด้วย